ZTV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วฮะ ZTV นะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับพี่ยุทธครับมีคำถามครับถ้าหากว่าเราเอารถ
ครับ
isuzu เข้าสู่บริการนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะแบบมีทางเลือก
ครับ ยุคสมัยนี้นะ
ยุคสมัยเนี่ยอาจจะต้อง save อะไรบางอย่างหน่อย
ก็คือระวังการใช้จ่ายแต่ก็ยังอยากนำรถเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานนะครับ
ถูกต้อง นะครับเขาอาจจะอยากจะ save เงินแต่จริงๆแล้วเขามีตังค์นะ
ครับ ครับ
<laughs> นะครับวิธีการเนี่ย
ครับ
ในการที่จะเลือกเนี่ยมันมีทั้งอะไหล่แท้
ครับ
แล้วก็อะไหล่เทียบ
ครับ
ที่ศูนย์บริการของ isuzu เอง
ครับพี่ยุทธขอแก้เป็นว่าอะไหล่แท้ isuzu แล้วก็อะไหล่แท้ตรีเพชร
ครับผม อืมครับผม
ก็คือไม่มีเทียบแล้วนะ
ต่างกันไหมพี่
อะไหล่แท้ทั้งคู่คืออย่างนี้ครับทางบริษัทตรีเพชร
ครับ
isuzu เซลเนี่ยมีการคิดเรื่องพวกนี้มา10กว่าปีแล้วแล้วก็ทำมาอย่างจริงจัง10กว่าปีนี้นะครับก็หมายความว่ารถยนต์1คันที่ยังอยู่ในระยะรับประกัน
อ๋อ ครับผม ครับผม
หรือไม่อยู่ในระยะรับประกัน
ครับ
ลูกค้ามักจะมีการเปรียบเทียบค่าอะไหล่
ครับ
สิ่งหนึ่งก็คือเมื่อเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐาน isuzu กับเข้าที่อู่ข้างนอก
อืม ครับผม
ลูกค้ามักจะเทียบค่าใช้จ่ายกัน
อืม
10 กว่าปีมานี้นะครับทางบริษัทก็เลยมีการพัฒนาในส่วนของคำว่าอะไหล่แท้ตรีเพชร
ครับผม
ซึ่งมีขายที่ศูนย์บริการ isuzu ทั่วประเทศ
ครับผม
หมายความถึงถ้าเราอยากใช้อะไหล่ที่เคยใช้อย่างเช่นนะครับกรองอากาศกรองแอร์ชิ้นส่วนต่างๆประมาณ
อืม ครับ
500-600 รายการ
อื้อฮือ
มีทั้ง 2 ยี่ห้อควบคู่กัน
ครับผม
อะไหล่แท้ ISUZU นั่นคืออะไหล่ที่เรียกว่ามาตรฐานโรงงาน
ครับผม
อะไหล่แท้ตรีเพชร
อืม
ก็คือเป็นอะไหล่ที่เหมือนกับอะไหล่เมื่อครู่นะครับแต่ราคาย่อมเยาก็คือประหยัดลงไปสัก
ครับผม กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
30%
โอ้โฮก็เยอะอยู่นะครับผม
เยอะนะครับในส่วนของการที่ใช้รถในระยะรับประกันก็ใช้อะไหล่แท้ตรีเพชรได้ก็จะทำให้เราเบาค่าใช้จ่าย
อ๋อ
พิยุทธอยากบอกงี้นะอันนี้เป็นความเคยตัวไปแล้ว
ครับพี่
ล่าสุดเนี่ยก็คือขับรถยนต์ของตัวเองก็คือ Isuzu V-Cross 4x4 4 ประตูตัวท็อปเนี่ยเข้าศูนย์
ครับ อืม
เป็นการตรวจเช็คตามระยะที่เรียกว่าระยะย่อยก็หมายความว่าเสียเงินไม่เยอะนะครับก็หมายความว่ามีน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศและอื่นๆ
ครับ ครับ อาๆ
และทีนี้พอเปลี่ยนเสร็จสรรพครับค่าใช้จ่ายมันตกประมาณ 2,800 กว่าบาทเมื่ออีกครั้งหนึ่ง
อา
เป็นการตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนใหญ่ก็คือเปลี่ยนน้ำมันทุกอย่างในรถยนต์
ครับพี่
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ
ครับผม
น้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกคือเปลี่ยนเกลี้ยงเลยพูดตรงๆนะครับถ้าเป็นรถอีกสไตล์เนี่ยเป็นหมื่นๆนะ
อา ครับผม ใช่
รถตัวเองเนี่ยเสียประมาณ 5,000 กว่าบาทก็แอบแปลกใจว่าเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานเนี่ยถูกมากพร้อมๆกับการรับประกันงานซ่อม
อืม คือโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าผมใช้รถประเภทนี้นะครับเวลาผมเข้าสู่บริการเนี่ยผมจะรู้สึกสบายใจเต็มที่ก็ไม่เท่าไรอะ
ครับ ไม่กังวลเลยดีกว่านะ
ต่อให้คำว่าเยอะเนี่ยก็รับได้อะพี่เออแต่ถ้าเป็นรถยุโรปนะโอ้โฮ
ใช่ นี่คือสิ่งที่เราจะสบายใจนะครับ
ครึ่งแสน <laughs> ครับผม
ก็คือ ใช้รถไปไม่ต้องกังวลนะครับเพราะรู้ว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายข้างหน้ากี่บาท
ครับผม ใช่
เตรียมตัวแบบสบายๆ
ง่ายๆชัดๆไปเลยนะฮะเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็มีการรับประกันงานซ่อมด้วย
ครับ ใช่ถูกขนาดนี้นะครับ
โอ้โห แบบนี้อุ่นใจแน่นอนนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผม